บ่มีต่างก็ที่บ่มีแล้วที่ทุกโส ถ้าว่าคนทั้งที่มีการต่างให้ไว้เกิดมีความเลื่อมใส เสาคือว่าเท่าบุญมัน บันไดคือว่าเท่าบุญโค้ง หาโต นอนกังเว้นบ่มีโลกเบียดเบียน เพิ่นว่าเฮียนดินผมตกแต่งแบ่งไม้เป็นมูล ให้ได้ให้ค่าเสือเท่าปกป้อง ยกขึ้นแล้วน้ำมองตองเสือเท่าบุญมันผลยืน นอนกลางคืนฝันดีมีสุข
เป็นคนท้องเนาะ
เออคนท้อง
อืม อันนี้เป็น ก็สิขึ้นได้จ้า เมืองมาเนาะ แม่นไพ่อย่างนี้อย่างแง่นี่นะถ้ามาตรงมาตุนกันสิรู้จักเรื่องเบิ่งด้วยยามเจ้าเพียงไหน นี่ก็ป้ากระดอนซะเนาะ
เออ
เอาแต่กับฝากฝังรุ่นกับป้ากระดอนซะที่
ให้ค่าเสือเท่าปกป้อง ยกขึ้นแล้วน้ำมองตองเสือเท่าบุญมันผลยืน นอนกลางคืนฝันดีมีสุข
เป็นคนท้องเนาะ
เออคนท้อง
อืม อันนี้เป็นกับป้ากระดอนซะเนาะ
เออ
เอาแต่กับฝากฝังรุ่นกับป้ากระดอนซะที่
ก็บ่เห็นเห็นก็บ่ไกลมีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับ
พวกเจ้ามาอยู่สามารถเห็นตัวอย่างตัวแล้วเนาะ
เออ
เป็นคนท้องเนาะ
เออคนท้อง
อืม อันนี้เป็นแรงคนจากเทียมหมุนหมอนมาไม่ได้หาโรคหาไพ่บ้านน้ำหมดตัว โอ้ยมีแต่ดีก็ดีมีแต่งามตามงาม
มองบ่มาดอก
เจ้าหูซื้อหูจังบ่ อย่างนี้คืออย่างเงี้ยอะไรมาพังตู้มีอย่างเงี้ยเอา เอาอะไรเด้อ
ฟังอะไรฟัง
ก็ป้ากระดอนซะเนาะ
เออ
เอาแต่กับฝากฝังรุ่นกับป้ากระดอนซะที่มันเป็นก้อนที่มองหมองเต่าๆมันเป็นนี่อย่างเงี้ย
เออ
เป็นก้อนเต่าก้อนหมองมัน
เออ
มันก็พ้นที่ออกมาได้บ้านได้เนี่ย
เออ มันถูบ่มีต่างก็ที่บ่มีแล้วที่ทุกโส ถ้าว่าคนทั้งที่มีการต่างให้ไว้เกิดมีความเลื่อมใส
อย่างเงี้ยเนาะ
ตรวจเบิ่งตรวจเบิ่ง
เจ้าหูซื้อหูจังบ่ อย่างนี้คืออย่างเงี้ยอะไรมาพังตู้มีอย่างเงี้ยเอา เอาอะไรเด้อ
ฟังอะไรฟัง
เจ้าหูซื้อหูจังบ่ อย่างนี้คืออย่างเงี้ยอะไรมาพังตู้มีอย่างเงี้ยเอา เอาอะไรเด้อ
ฟังอะไรฟังดีซะแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้จังสั่นทั่วกัน แต่มันกะจังว่าเนาะ พากันหาบกระตากระมอ
ก็ที่ขึ้นได้จ้า
ผู้นำพา เมืองมาเนาะ แม่นไพ่อย่างนี้อย่างแง่อยู่นะห้ามมาตรงมาตุนกันสิรู้จักเด้อเบิ่งเบิ่งด้วยน้ำเจ้าแข็งไหนเออนี่ พวกเจ้ามาเนี่ยสามารถเห็นตัวอย่างตัวแล้วเลยเนาะ
เออดีซะแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้จังสั่นทั่วกัน แต่มันกะจังว่าเนาะ พากันหาบกระตากระมอ
ได้ค่าเสือเท่าปกป้อง ยกขึ้นแล้วน้ำมองตองเสือเท่าบุญมันควรยืน นอนกลางคืนฝันดีมิ
โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นก้อนเงินเนาะ
เออก้อนเงิน
ก้อนเงิน นี่เป็นก้อนทองเนาะ
เออก้อนทอง
อืม อืม เออ อันนี้เป็น
ก็บ่เห็นเห็นก็บ่ไกลมีแต่ได้กับได้มีแต่ดีก็ก็บ่เห็นเห็นก็บ่ไกลมีแต่ได้กับได้มีแต่ดีก็เป็นลูกกระทำคูนมุ่นมังงัวกล้วยอังเป็นถุนก็เปียกปูนเป็นเหล้า เลี้ยงลูกเต้าได้ยุทุมกินเย็น
ก็
เออ
โลกามันมีพออยู่สำคัญข้อหนึ่งคันบ่ได้ข้อนี้ไล่กลับวัดทุกคนได้ไปอยู่เด้
เออในหนัง
ไปเฮียนหลังนี้
เสา คือว่าเท่าบุญมัน บันไดคือว่าเท่าบุญโค้ง
เนาะมาอยู่เนาะ
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ ผู้ขามาตั้งแต่เมืองใหม่เมืองคำพ้องแดนนกคนแล้ว เมืองมังคังสม
เป็นก้อนทองเนาะ
เออก้อนทอง
อืม อืม เออ อันนี้เป็น
ก็ที่ขึ้นได้จ้า
ผู้นำพา เมืองมาเนาะ แม่นไพ่อย่างนี้อย่างแง่อยู่นะห้ามมาตรงมาตุนกันสิรู้จักเด้อเบิ่งเบิ่งด้วยน้ำเจ้าแข็งไหนเออนี่ยังบ่ทันคักจงคือปานใด
อืม
บ้าเว้ย มันมีพอหลายอย่างหลายแนวสงสัยอยู่เนี่ย
เออนี่ไหนว่ามาเบิ่ง
เออ มันเป็นก้อนที่มองหมองเศร้าๆมันเป็นอีหยังเนี่ย มันเป็นก้อนเศร้าก้อนหมองมัน
เออ เออ
มันบ่คนดีออกมาได้บ้านได้แม่หลังนี้
เออแห้งเสือเท่าอ่อนไหม
มัน
ไก่เสือเท่าบุญโฮม ปันลมเสือเท่าบุญหนา
เป็นก้อนทองเนาะ
เออก้อนทอง
อืม อืม เออ อันนี้เป็น
เป็นลูกกระทำคูนมุ่นมังงัวกล้วยอังเป็นถุนก็เปียกปูนเป็นเหล้า เลี้ยงลูกเต้าได้ยุทุมกินเย็น
ยังแน่อยู่นะฮะเออ เอาเอามากวดตรงดู หกขั้นบ่ อืมโอ้ให้จบเบิ่งแล้วว่าเด้อตา
ทั้งตรงชื่อว่าเท่าองอาจ แก้นกาดชื่อว่าเท่าบุญเย็น ฝาเส้นตัวเท่าตัดสื่อ ให้ค่าตัวเท่าปกป้อง ยกขึ้นแล้วน้ำมองต้องตัวเท่าบุญมันผลยืน นอนกลางคืนฝันดีมิโซ นอนกลางเว้นบ่มีโรคเบียดเบียน เพิ่นว่าเฮียนดินผมตกแต่งแดงไม้เป็นมูล ให้ได้ก็บ่เห็นเห็นก็บ่ไกลมีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับ
กาเทียมมุนหมอนมา บ่ได้หาโรคหาภัยมานำดอกตัว เออมีแต่ดีกับดีมีแต่งามกับงาม
มองบ่มาดอก
เออ
ความดี
ก็สิขึ้นได้จ้า
ผู้นำพา เมืองมาเนาะ แม่นไพ่อย่างนี้อย่างแง่อยู่นั่นถ้ามาตรงมาตุนกันสิรู้จักเด้อเบิ่งเบิ่งด้วยยามเจ้าเพียงไหนเออมีอย่างแน่เนาะบัดนี้โอเคท่าน
ตรวจเบิ่งตรวจเบิ่ง ทั้งตรงเสื้อเท่าองอาจ แก้นกาดเสื้อเท่าบุญเย็น ฝาเส้นเสื้อเท่าตัดสื่อทั้งตรงเสื้อเท่าองอาจ แก้นกาดเสื้อเท่าบุญเย็น ฝาเส้นเสื้อเท่าตัดสื่อเป็นลูกกระทำคูนมุ่นมังงัวกล้วยอังเต็มถุนข้าวเปียกปุ้นเต็มเหล้า เลี้ยงลูกเต้าได้อยุทุมกินเย็น เพราะก็บ่เห็นเห็นก็บ่ไกลมีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีซะแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้จังสั่นทั่วกัน แต่มันกะจังว่าเนาะหาบพากันหาบกะตากะมอ
ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
เออพวกเจ้าพี่น้องพากันหาบกระโดดค้อนกะตามาจังได มากมาใจของ
โต นอนกลางเว้นบ่มีโรคเบียดเบียน เพิ่นว่าเฮียนดินผมตกแต่งแดงไม้เป็นมูล ให้ได้ตั้งสีว่าคือคือว่าเท่าคำแข็ง เครื่องละ
ที่มีเสาที่หมองเนี่ยอืมเนี่ยหลังนี้บ่มีตกมีเสาบ่มีคำที่หมองแยกยากแยกแล้วเด้
เออ
แต่ว่าบ่มีพอดี
โต นอนกลางเว้นบ่มีโรคเบียดเบียน เพิ่นว่าเฮียนดินผมตกแต่งแดงไม้เป็นมูล ให้ได้แห้งเสือเท่าอ่อนไม้ อกไก่เสือเท่าบุญโฮม ปันลมเสือเท่าบุญหนา
ยังแน่อยู่นะฮะเออ เอาเอามากวดตรงดู หกขั้นบ่ อืมโอ้ให้ตกเบิ่งแล้วเด้อ ที่มีเสาที่หมองเนี่ยอืมเนี่ยหลังนี้บ่มีตกมีเสาบ่มีคำที่หมองแยกยากแยกแล้วเด้
เออ
แต่ว่าบ่มีพอดี
กินความงาม
เออ
ก็สิขึ้นได้จ้า
ผู้นำพา เมืองมาเนาะ แม่นไพ่อย่างนี้อย่างแง่อยู่นั่นถ้ามาตรงมาตุนกันสิรู้จักเด้อเบิ่งเบิ่งด้วยยามเจ้าเพียงไหนเออมี
ไปเลย
ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
พี่น้องพักกันครับกระโดดก้อนกระตามากันไม้มาใจของ
ตั้งถึงว่าคือชื่อว่าเท่าคำแข็ง เครื่องละถึงรู้กับคำพูนมุ่นมังงัวกล้วยอังเป็นถุนก็เปียกปุ้นเป็นเหล้า เลี้ยงลูกเต้าได้ยุทุมกินเย็น
ก็ป้ากระดอนซะเนาะ
เออ
เอาเอาสั่งกับฝากฝันร่วมกับป้ากระดอนซะที่
ถึงรู้กับคำพูนมุ่นมังงัวกล้วยอังเป็นถุนก็เปียกปุ้นเป็นเหล้า เลี้ยงลูกเต้าได้ยุทุมกินเย็น